อย่าคิดว่าตัวเองธรรมดาคุณก็มีพลังซ่อนอยู่ หลายครั้งที่เรามักจะมองตัวเองในแง่ของความธรรมดาบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่พิเศษ หรือไม่โดดเด่นเท่าคนอื่น แต่ความจริงแล้วทุกคนมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาในทันทีหรือในวิธีที่คนอื่นคาดหวัง การที่เราทำตัวนิ่งหรือไม่แสดงออกมากเกินไปบางครั้งก็ไม่ใช่การยอมแพ้หรือการทำตัวธรรมดา แต่เป็นการปล่อยให้พลังภายในค่อยๆเติบโตและส่องสว่างในเวลาที่เหมาะสมหนึ่งพลังของความนิ่ง ความสงบที่มีพลังหลายคนอาจไม่เข้าใจว่าการทำตัวนิ่งหรือไม่แสดงออกมากนักสามารถเป็นสัญญาณของพลังที่แข็งแกร่งได้ความนิ่งคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และการตอบสนองในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติและรอบคอบมันไม่ใช่ความอ่อนแอหรือการยอมแพ้แต่เป็นความมั่นใจในตัวเองที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นการทำตัวนิ่งช่วยให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเมื่อเรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรสงบเราจะมีพลังในการตัดสินใจ และการกระทำที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นพลังแห่งความสงบช่วยลดความเครียดเมื่อเรารู้จักที่จะนิ่งและหายใจจะลึกจะลึกเราจะสามารถลดความเครียดในตัวเองได้การหยุดพักจากความคิดที่ไม่จบสิ้น จะช่วยให้จิตใจและร่างกายได้ฟื้นฟูเพิ่มความชัดเจนในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ตึงเครียดการใช้ความนิ่งสามารถช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นทำให้ตัดสินใจได้อย่างมีสติและรอบคอบพัฒนาความสัมพันธ์ความนิ่งยังสามารถช่วยในการฟังและเข้าใจผู้อื่นได้ดีการไม่รีบเร่งในการตอบกลับและให้เวลาผู้อื่นในการแสดงความรู้สึกจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นความนิ่งเป็นทักษะที่พัฒนาได้การฝึกฝนความนิ่งไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในทันทีแต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาการฝึกสติการทำสมาธิหรือแม้แต่การใช้วิธีการหายใจลึกๆก็สามารถช่วยพัฒนาได้ท้ายที่สุดความสงบและความนิ่งไม่ได้เป็นเพียงการหลีกหนีจากปัญหาหรือความท้าทายแต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเผชิญกับโลกได้อย่างมีพลังและสติที่แข็งแกร่งการเข้าใจและยอมรับความสงบในตัวเองจะนำไปสู่การค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเอง สอง พลังที่ซ่อนอยู่ในความมั่นใจความมั่นใจในตัวเองคือหนึ่งในพลังที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนมีอยู่ในตัวแม้ว่าคุณอาจจะดูเหมือนคนธรรมดาแต่คุณก็มีความพิเศษที่ไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกการเชื่อมั่นในความสามารถและคุณค่าในตัวเองเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างมากมาย เพราะการมีความมั่นใจนั้นคือการรู้จักตัวเอง และไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก ความมั่นใจ พลังที่เริ่มต้นจากภายใน ความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการแสดงออกอย่างภาคภูมิใจ หรือการโอ้อวดแต่เป็นการมีความเชื่อในตัวเอง และความสามารถของตัวเองที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพึ่งพาความสำเร็จในอดีต หรือการยอมรับจากผู้อื่น แต่มาจากการยอมรับและเคารพตัวเองในทุกสถานการณ์ การมีความมั่นใจช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้นมองโลกในแง่บวก และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ แม้จะเจออุปสรรคหรือความท้าทาย แต่เราจะรู้ว่ามีพลังในการแก้ไขสถานการณ์ได้ความสงบที่มีพลัง ความสงบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงปัญหาหรือความท้าทาย แต่คือการรักษาสติ และมีสมาธิในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดความสงบที่มีพลังช่วยให้เรามีความคิดที่ชัดเจน และสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์การควบคุมอารมณ์ เมื่อเรามีความสงบตัวเองเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ และความรู้สึกได้ดีขึ้น ไม่ปล่อยให้ความเครียด หรือความวิตกกังวลทำลายความคิดดีและการตัดสินใจเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานความสงบช่วยให้เรามีสมาธิและความชัดเจนในการคิดทำให้เราสามารถมุ่งมั่นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ตกอยู่ในความวุ่นวายการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพการสงบและมั่นใจในตัวเองทำให้เราสามารถฟังและตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งพลังที่ซ่อนอยู่ในความมั่นใจและความสงบเมื่อเรามีทั้งความมั่นใจในตัวเอง และความสงบภายในมันจะทำให้เรามีพลังในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายส่วนตัวหรือการทำงานที่ยากลำบากเราจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มไปด้วยสติการมีความมั่นใจไม่ใช่การโอ้อวดแต่คือการรู้จักตัวเองและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองขณะเดียวกันความสงบทำให้เราสามารถทำงานและคิดอย่างมีสติไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกมาชักจูงความคิดและการกระทำของเราท้ายที่สุดความมั่นใจและความสงบที่มีพลังคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านและเติบโตขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต เมื่อเราสามารถควบคุมจิตใจของเราได้เราก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราและสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนได้ สาม การมองในมุมที่แตกต่างพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอาจไม่ปรากฏออกมาในลักษณะที่เห็นได้ชัดการที่คุณไม่แสดงออกมากมายอาจทำให้คนอื่น ไม่สามารถมองเห็นความสามารถของคุณในทันทีแต่การทำตัวนิ่งก็ช่วยให้คุณสามารถคิดและมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นในบางครั้งการไม่แสดงออกหรือการไม่รีบร้อนก็เป็นการแสดงความแข็งแกร่งในตัวเองเช่นกันพลังของคุณอาจไม่ได้อยู่ในการกระทำที่ใหญ่โตแต่มันอาจซ่อนอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้งหรือความสามารถในการทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติและรอบคอบการรับรู้และการเข้าใจตัวเองในแบบนี้จะทำให้คุณสามารถใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวได้อย่างเต็มที่ สี่ ความเงียบที่น่าสนใจ หลายครั้งที่ความเงียบสามารถดึงดูดความสนใจจากคนอื่นได้มากกว่าคำพูดหรือการกระทำที่เกินความจำเป็นเมื่อเราทำตัวนิ่งๆไม่พยายามแสดงตัวมากเกินไปคนอื่นจะเริ่มให้ความสนใจในตัวเราเพราะการทำตัวสงบและนิ่งมักจะทำให้คนอื่นมองเห็นว่าเรามีความมั่นใจในตัวเองไม่ต้องการการยอมรับจากใครและมีความพิเศษที่ไม่จำเป็นต้องแสดงความเงียบสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นเพราะมันแสดงถึงความลึกซึ้งและความสามารถในการควบคุมตัวเองซึ่งถือเป็นพลังที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแต่มีอิทธิพลอย่างมากในหลายๆสถานการณ์ ห้า พลังในการเติบโตแบบเงียบๆทุกคนล้วนมีศักยภาพ ในการเติบโตและพัฒนาอยู่ในตัวเองบางครั้งการไม่แสดงออกหรือการไม่รีบทำอะไรอาจจะช่วยให้เราได้เวลาทบทวนตัวเองความสามารถที่ซ่อนอยู่และค่อยๆเติบโตไปอย่างมั่นคงพลังของการเติบโตแบบเงียบๆอาจจะไม่ถูกสังเกตในทันทีแต่มันจะสะสมพลังจนถึงจุดหนึ่งที่มันสามารถระเบิดออกมาได้ในเวลาที่เหมาะสม หก การเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความธรรมดาเมื่อเราคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาเรามักจะมองข้ามคุณค่าของตัวเองไปแต่ในความธรรมดานั้นกลับมีพลังที่ซ่อนอยู่มากมายบางครั้งการมองตัวเองในแง่บวก และเปิดรับความสามารถภายในจะทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้ธรรมดาเลยเราอาจจะมีความพิเศษในตัวที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือไม่สามารถเข้าใจได้แต่เราก็สามารถค้นพบ และพัฒนาให้มันกลายเป็นพลังที่สามารถส่งผลต่อชีวิตของเราได้สรุปอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาเพราะทุกคนมีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองพลังเหล่านี้อาจไม่ได้ปรากฏออกมาในรูปแบบที่เห็นได้ชัดเจนแต่การทำตัวนิ่งและมั่นใจในตัวเองสามารถเปิดเผยพลังนั้นออกมาได้ในเวลาที่เหมาะสมการยอมรับและค้นพบพลังในตัวเองจะช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความพิเศษและแข็งแกร่งในแบบของตัวเอง